ครับ ตื่นเช้ามานะครับ ตีห้าหกโมง หกโมงกว่านะครับหมอกลงอีกแล้วนะครับบนดอย นี่ครับบรรยากาศบนดอยนะครับ หมอกลงนะครับดูนะครับ ครับรอบบ้านนะครับหมอกลงรอบบ้านนะ มีไก่ออกมาหากินด้วยนะครับ นี่ไก่ออกมาหากินแต่เช้านะครับ นี่ครับบ้านอยู่นี่ครับนี่นี่ ครับหมอกลงนะครับหมอกลงเต็มเลยนะ เมื่อวานฝนตกไปปล่อยหน่อยๆครับ นี่ครับมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ปลูกไว้นะครับได้กินแล้วครับปีนี้ ครับดูบรรยากาศหมอกลงแต่เช้านะครับนี่ นอนสบายนะครับนอนสบาย ครับหญ้าก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ครับ ทำความสะอาดรอบ ในไร่เรียบร้อยนะฮะหนึ่ง เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ พร้อมบ้านนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ อยู่บนดอยเย็นสบาย ไม่ต้องมีแอร์ มีเปลืองค่าไฟ นี่ครับตื่นมาเจอพอดีนะฮะ นี่ครับใครจะมาเที่ยวก็เชิญครับ ดอยศพปังหรือดอยแม่ปังแม่ปัง ใกล้วัดหลวงปู่แหวนใครจะมาเที่ยวก็เชิญนะครับหน้าหนาวนี้ มีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับดูนะครับ